เขาไถ ครับก็กลับมาติดตามรับชมกันต่อนะครับ ภารกิจปิดอ่างแตก นะครับ ที่อ่างเก็บน้ำลำตะโคง ตำบลหัวฝายอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่ครับเต็มแล้วครับณจุดที่อ่างแตกครับ จุดนี้ ยัดหินตรงไปจนเต็มครับ สำหรับ ภารกิจในค่ำคืน คืนที่3ของการปฏิบัติงาน นี่คือช่วงท้ายนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ก่อนจะจากกันนอนหลับฝันดีนะครับ เหลือไว้50 เซนครับ แล้วหลังจากนั้น ก็จะเป็นหินคุก มา เทแล้วก็อัดบด แล้วชั้นบนสุดครับ ก็จะเป็นการเทคอนกรีต คราวนี้ รถก็สามารถสัญจรได้ครับ ก็จะเหลือในส่วนของคันบล็อกน้ำนะครับที่ กำลังเสริมขึ้นอีก อาจจะยังไม่ได้ ความสูง หรือ อาจจะได้ความสูงแล้วนะครับบางทีความมืดอาจจะมอง ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีการเสริมแล้วนะ ก็มีทั้งเทณจุดนี้แล้วก็ บางส่วนนะครับ เข้าไปเท เสริมคัน ดูจากระดับสายตาแล้วก็น่าจะได้แล้วครับ บริเวณปากปล่องอ่างน้ำล้นครับจุดนี้ใกล้กับบ้านตลาดครับ บ้านตลาดนี่เป็นเขตของตำบลนิคมสตึกบุรีรัมย์ครับ แต่ว่าอ่างเก็บน้ำนี่หัวฝายแคนดงบุรีรัมย์ บุรีรัมย์เหมือนกัน นี่ยุติแล้วครับ เก็บล่มแล้วครับ ล่มขายปิ้งไก่ อ้าวคันสุดท้ายครับ นี่เป็นเที่ยวสุดท้าย สำหรับค่ำคืนนี้ครับ เที่ยวสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจ เห็นวิ่งไปอยู่คันหนึ่งอยู่
ใส่มาอีกแล้ว
โอ้
มายาวมาใหญ่เลย
จัดมา เต็มกองเลยครับ <laughs> เห็นว่าเป็นรถบริษัทที่ใส่เอาใส่เอาเลย นี่ครับทำการเกลี่ยดีๆ50 เซนที่เหลือก็จะเป็นลูกรังแล้วก็คอนกรีตนะครับ ก็ถือว่าภารกิจ จบสิ้นนะครับในชั้น หินใหญ่ มีจุดที่จะได้ใส่หินก้อนใหญ่อย่างนี้อีกหรือเปล่าท่านนายก
นะครับ
หินก้อนใหญ่เราจะไปใส่ตรงไหนอีกไหม
ก็มีตรงนี้ ตรงนี้ที่ทำ slope เหมือนเดิม
อ๋อทำ slope ไป แล้วในอ่างแล้วก็รอบๆหมดหรือยังครับ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
เหลือแค่จุดนี้จุดเดียว
ครับผม
อ๋อ ในส่วนของหินใหญ่ก็นี่แหละครับ คัน slope
ก็งาน slope ตัวนี้ก็
กะว่าประมาณกี่พ่วงครับตรงนี้
สองพ่วงน่าจะจบนะครับ
2 พ่วง
ก็ใส่ก็คือเก็บหินคืนเขา
อ๋อคือมาใส่นี่2 พ่วงแล้วก็จบปิดหินใหญ่เลย
แล้วปิดแล้วก็ ปิดหินใหญ่แล้วก็ ใส่คืนเขา
แล้วก็ เอาหินใหญ่ไปใช้นี่เขา
ใช่ครับ
<laughs> ยืมหินใหญ่จากสันอ่าง พอปิดจ็อบหินใหญ่ณจุดนี้ปุ๊บ
ครับ
ก็จะเป็น หินลูกรังใช่ไหมครับ
ใช่ วางคืนเขา
หินลูกรังมาอัดบด
ครับแล้วก็
แล้วก็เป็นชั้นคอนกรีตชั้นบน
ตัวนี้จะเป็นหินคุก หินคุกบดอัด แล้วก็
อ๋อหินคุก
เทคอนกรีตแล้วก็จะเทดาบลงไป
ครับ
ให้มันคงสภาพเดิม
โดยภาพรวมแล้วเนี่ยให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
ให้ 80%
80% เหลืออีก 20%
ครับ
3 วันผ่านไป3 วัน 3 คืนเต็ม
พูดถึงเรื่องงานนะ
ครับ
ในเรื่องใช้หนี้หินเขาน่าจะ2 วันหรือไม่2-3 วัน
<laughs> อีก 20% เนี่ยพรุ่งนี้ก็จบแล้วมั้งเนี่ยเนาะ
ครับ ก็จะเป็นวาง กล่องแกเบี้ยครับ
อ๋อเขาเรียกกองอะไรนะครับ
กล่องแกเบี้ย
ที่ผมเรียกว่ากล่องลวดตะข่ายด้วยอันเดียวกันเนาะ
เรียกแกเบี้ยภาษาช่าง
อ๋อภาษาช่าง ก็แสดงว่าพรุ่งนี้คนงานก็มาอีก พรุ่งนี้คนงานมาอีกวันหนึ่ง
ก็จะเก็บรายละเอียดงาน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ดูรถบดแล้วก็รถเกรเดอร์แล้วเนาะ
ครับผม
เอาละครับสุดท้ายท้ายสุดครับคันนี้ครับ น่าจะสุดท้ายจริงๆแล้ว สำหรับค่ำคืนนี้ อะไรนะป๋า ว่าอะไรนะเมื่อกี้ <laughs>
ข้าวกล่องไหมเนี่ย
โอ้ท่านนายกเอาข้าวมาแจกอีก ขอบคุณมากครับ
เอาอีกไหมเอาอีก
พอแล้วครับ
เอา แบ่งข้าว แบ่งข้าว
นี่แหละครับนายเลี้ยงดีลูกน้องก็มีความสุข เป็นไง happy หรือเปล่าครับ
Happy ending
บอกลองบอกไม่ happy ดูสิ ท่านนายกบอกไล่ออกวันนี้แหละ
ไม่ออกไม่ได้แล้วงดรถมี งดรถ
มาอยู่กับท่านนายกเป็นไง
ก็โอเคอยู่ที่อื่นนะ
แกมีงานให้ทำตลอดทั้งปีไหม
มีงานให้ทำตลอด ขอขี้เกียจ
แกใช้งานหนักไหม
ไม่หนัก
อ๋อไม่หนักนะ
มันไม่หนักหรอก
การงานดีเงินก็ดี
เงินดี
นี่มาตรฐานครับ
สวัสดิการก็ดี
ท่านนายกตอนนี้ยังประกาศรับคนขับอยู่หรือเปล่า
ขออยาก
ก็รอเดือนหน้าอยู่ก็เรื่อยๆพี่
รอ อ๋อ
เดือนหน้าดูว่าอันน่าจะได้ตัวเบสักหกตัวอยู่
6 ตัว
ครับ
โกเบ
ครับ
เอาละครับ
รอดูแล้วกันยาว
ใค รอยากมาอยู่กับท่านนายกอี้ มีงานประจำอยู่รีบลาออกครับ
ๆครับ
แล้วรถใหม่ทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับผม
ไปเทค
นี่ชุดนี้มาเนี่ยขับแต่รถใหม่ๆเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยอาจแต่จระบีใช่ไหม สบายเลยครับมาอยู่กับท่านนายกอี้ คนขับที่อยากจะมา สมัครงานติดต่อได้ทางเบอร์ไหนครับท่านนายก
85
085
469
469
1877
1877นะครับผมติดต่อท่านนายกอี้โดยตรงเลยครับ
ครับครับ
ทำอะไรเมื่อกี้
ฮะ
<laughs> ลำบ่
ไอ้ ไม่
ลำบ่
ไม่บอกไอ้ดิน
แหมนึกว่าลำ นี่ครับรถก็ใหม่งานมีทำตลอดทั้งปี ไม่ต้องกลัวอดครับ แล้วเดี๋ยวชุดใหม่ก็จะมาอีก 6,000 ใช่ไหมครับ 6,000 โกเบครับ 6,000
พอ
โอ้รีดซะเรียบเลย <laughs>
เอา
3วัน 3 คืนครับ
มาจอดข้างนอกดีกว่ามั้ง
3วัน3คืน
จอดข้างนอก
80% นะครับ 80% 80% นี่ท่านนายกอี้นะครับเป็นคน กำหนด เหลืออีก 20% พวกนี้ก็จบแล้วครับ ใช่ไหม
หินมาไหมน่ะ
ฮะ
หินมาไหมน่ะ
เห็นอะไรมา
หินน่ะ
โอ้ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> หมายถึงหน้างานนะไม่เกี่ยวกับเอาหินไปคืนนะตามที่ นายกอีบอก
ต้องดูท่านเทวดาด้วย
แต่ว่าวันนี้ก็มีอุปสรรคเนาะฟ้าฝน ฝนมานี่ก็งานชะงักไป ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกเนาะ สงสัยตรงนี้เราจะเต็มตั้งแต่หัวค่ำเนาะครับ
เต็มครับผม มีฝนมาพาหน่อยนึง รถหินเลยจะงักเลย
ลงโม่ก็ระเบิดหินไม่ทัน ป๋าเอาระเบิดกับนายกไปให้ลงโม่หน่อยเด้อจะได้ทันการ
เดี๋ยวจัดให้จัดให้
<laughs> วันนี้ นะครับ ทีมงานก็จะได้นอนเร็วหน่อยนะครับ ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มตรงเลยครับ เนี่ยเวลาที่ผม กำลังบันทึกอยู่ในขณะนี้ 4 ทุ่มตรง ของคืนที่3ของภารกิจนะครับ เครื่องจักรเตรียมตัวจอดนะครับ พักผ่อนนอนหลับพรุ่งนี้เดี๋ยวกลับมาชม ปฏิบัติการ วันที่4กับท่านนายกอี้แล้วก็ทีมงานกันต่อนะครับ นอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ